ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการ cut หรือการตัดในแนวกึ่งของรองทรงหญิง hair freestyle นะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือ point แรกจุดแรกอ๊อดใช้หวีบางนะครับ และตัดในโซนของซีกด้านจอนโดยใช้สร้างกรอบปลายชายแนวในลักษณะของซอนเนี่ยเขาออกมาได้เนียน หรือกึ่งของ smooth นะครับ การทำงานในรูปแบบของรองทรงหญิงเนี่ยจะแตกต่างกับผมชาย ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราใช้ cut หรือการตัดในแนวของซาลอนเนี่ยเขาจะออกมาเป็นกึ่งของ lady มีขอบลายชายแนวหรือลักษณะของเขาลักษณะของรากผมนะครับ ส่วนเป็นของ barber จะเป็นลักษณะของขาว นวลกลืนนะครับ อันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับของงาน cut หรืองานตัดในแนวกึ่งของรองทรงหญิงนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปลักษณ์ของงานเรียนรู้ในแขนงของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงที่เรา apply เป็น hair freestyle นะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนแขนงของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของเสริมสวย หรือไอ้กึ่งของ salon and barber ท่านก็สามารถที่จะ apply ดัดแปลงความหมายของอ๊อดคือนะครับถ้าเป็นกึ่งของซาลอน ท่านก็สามารถที่ใช้ clipper หรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยตกแต่งในลักษณะของนะครับทรง ส่วนเป็น barber นะครับอาจจะเป็นลักษณะกึ่งของผมชาย ท่านก็สามารถที่จะ apply ดัดแปลงหรือลักษณะของ long hair ให้มันมีเนื้อผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการ ความชอบดีกว่านะครับในลักษณะของการทำงานในแนวของหญิงและชาย เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย เช่นเดียวกันนะครับ ขอบปลายชายแนวเราใช้ clipper หรือตกแต่งในลักษณะกรอบของทรง หรือลักษณะของจอนเราใช้หวีบางนะครับกดให้แนบนะครับปลายกระดกหรือลักษณะของการสร้างกรอบ จากขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า จากการที่เราพลิกหรือการสะบัด cut เพื่อไล่ขอบปลายชายแนวในโซนของหลังหูนะครับ การเชื่อมต่อก็คือจากจอนที่เราคัดตัดไว้นะครับ ขอบปลายชายแนวในลักษณะของคอเคลียร์หรือหลังหูอันนี้ก็คือการเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนปีกของซีกด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ การที่เราเชื่อมต่อจากโซนของซีกด้านจอนขอบปลายชายแนวในลักษณะของหลังหู ตลอดจนถึงลักษณะของรากผมหรือตีนผม โดยการใช้หวีบางนะครับ หรือการเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือจากที่เราคัดตัดในโซนของซีกด้านหน้านะครับแล้วเราก็ขยับมาในโซนของหลังหูหรือกึ่งของคอเคียนะครับ เป็นเทคนิคเดียวกันนะครับ เป็นการนำพาเป็นการเอาการทำงาน เอารูปลักษณ์หรือการเรียนรู้ในแขนงกึ่งของ salon and barber นะครับ มา mix หรือมาผสมผสานการทำงาน ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปลักษณ์ลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในแนวของผสม คือทั้งหญิงทั้งชายในกึ่งของรองทรงมา apply มาดัดแปลง 4 ช่องทาง TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับเดินหน้าต่อไป สุดท้ายเก็บนะครับ เรามาเก็บทรงโดยการใช้เป็น clipper เช็คหรือลักษณะของการไล่ทรง อ๊อดดึงในลักษณะโซนของ crown area หรือกึ่งกลางของศีรษะ หรือเป็นตัว center นะครับเพื่อลักษณะของการตั้งฉาก หรือเป็นลักษณะของกรอบลายชายแนว เสร็จแล้วเรามาดึงในโซนของซีกด้านหน้าที่เรา cut เราตัดไว้ในกึ่งของผมม้าให้เชื่อมต่อในลักษณะกรอบของทรง อันนี้เป็นการทำงานที่อ๊อดและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทางที่เรามา pan นะครับ อย่าลืมนะครับอ๊อดมีบ้านหลังใหม่นะครับก็คือการเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพนะครับเรามาแบ่งปันนะครับมาหาความสุข มาเอาเทคนิคมาเอาการทำงานในลักษณะบ้านของอ๊อด KTO Academy เพื่อแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันนะครับ สุดท้ายอ๊อดมา run ชั้นหรือมา strobe cut เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงให้ทรงออกมาลักษณะของความเด่น หรือลักษณะของแนวของ smooth นะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้ต่อเพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันอ๊อดเอางานข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับเรานำพาเอาเทคนิคมา pan หรือมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday อ๊อดยังมีทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่านะครับอยู่ทางอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทางช่อง YouTube นะครับและอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงครับทางช่อง Reel ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนใครสายแขนงของต่างๆนะครับ ท่านอาจจะ present หรือ content งานได้นะครับทางช่อง Reel ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีความสามารถมีความชำนาญหรือนะครับมีเทคนิคของท่านอยู่แล้วมาเข้ามา present หรือ content งานได้นะครับทางช่อง Reel สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow นะครับการไดร์การเป่าเซตหรือลักษณะของงานจัดทรงในแนวของรองทรง